โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับยินดีรับเข้าสู่ Channel Fzx Gamer นะครับและในวันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม GTA Morgan City นะครับ ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาปลูกผลไม้นะครับของเซิร์ฟ Morgan City เดี๋ยวผมจะมาพาทุกคนไปปลูกแล้วก็เอาไปขายกันดูนะครับได้ข่าวว่าได้เงินดีด้วยนะงานอาชีพนี้เดี๋ยวไปดูวิธีทำแล้วก็วิธีการไปขายนะครับว่าขายยังไงบ้างคือรู้สึกว่ามันจะมีบอกไว้ก่อนเลยว่ามีขาย2รูปแบบนะครับก็ก่อนจะไปรับชมยังไงฝากกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันเนาะเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปในฟาร์มกันเลยดีกว่านะครับ ฟาร์มจะอยู่ตรงนู้นเลยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวสถานที่นะครับแล้วก็ทับ GPS นะครับให้เรากดไปที่รายชื่อสถานที่นะครับแล้วให้ไปที่นี่เลยนะครับตัวอักษรสีฟ้าๆนะมอร์แกนฟาร์มนะครับ เลือกไปแล้วก็มาล่างสุดเลยนะครับโรงเรือนเพาะปลูกนะครับเดี๋ยวจอดรถไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคนดับรถก่อน ชึบล็อกด้วยโอเคมาครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าหน้าตาโรงเรือนเพาะปลูกจะเป็นยังไงนะโอเคมาถึงแล้วนะครับทุกคนจะเป็นสถานที่แบบนี้เลยนะตรงนี้เนี่ยจะมีพ่อค้านะครับซื้อไม่ใช่ซื้อ <laughs> เป็นพ่อค้าขายอุปกรณ์นะครับแบบพวกเมล็ดพันธุ์แล้วก็อุปกรณ์การปลูกนะครับอะไรประมาณนี้เดี๋ยวลองกดซื้อดูก่อนนะครับจะมีอุปกรณ์การเกษตรนะครับอุปกรณ์การเกษตรจะมีเสียมแล้วก็บัวรดน้ำนะครับโอเคเดี๋ยวผมซื้อเสียมมาก่อนนะ ซื้อมาแล้วก็บัวรดน้ำผมก็ซื้อมาด้วย ซื้อไปอย่างละชิ้นก่อนนะผมไม่มั่นใจว่าใช้อะไรบ้างนะเพิ่งมาทำครั้งแรกเลยนะคนโอเคเมล็ดพันธุ์นะครับซึ่งก็จะมีเป็นต้นสับปะรดนะครับโอ้ใครเนี่ยปีกมาแบบ <laughs> อันใหญ่มาก โอเคเมื่อเราซื้อมาแล้วก็นะตามลูกพี่เข้าไปเลยโอเค มันจะเป็นแบบเป็นสวนแบบนี้เลยนะเป็นแบบเป็นโรงเพาะนะครับอ๋อเต็มเลยครับทุกคน อันนี้มีกระถางให้เราแบบใช้ฟรีๆเลยนะครับ เยอะมากครับกระถางเอาเป็น29แล้วกัน <laughs> โอเคก็กดปุ่ม N นะครับเนี่ยปลูกสับปะรดนะครับผมปลูกไปเลยฟึบเรียบร้อยกำลังลงเมล็ดครับ ใส่เมล็ดลงไปในกระถางนะ เรียบร้อยแล้วครับทุกคนผมก็ ปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับก็น่าจะปลูกได้ทีละต้นนะครับแล้วก็สามารถรดน้ำได้โอเคเดี๋ยวผมลองรดน้ำดู โอเคใส่น้ำไปก่อนนะ รดไปชุ่มๆ <laughs> โอเคเรียบร้อยน้ำมันก็ขึ้น 6/6 แล้วนะครับตอนนี้เราก็ รอนะดูข้อมูลได้นะครับมีระยะเวลาเจริญเติบโต5นาทีนะครับประมาณ5นาทีเนาะโอเคเฮ้ยเป็นสีเขียวแล้วต้นเราสีเขียวแล้วทุกคนโอเคทุกคนตัดมานะครับตอนนี้มันบอกว่าสับปะรดของเราโตเต็มวัยแล้วนะครับ นะโอเคเราก็ทำการเก็บสับปะรดเลยนะครับโอเคคนมาทำเยอะมากครับกดปุ่ม N นะครับ เก็บไปเลยอ้าวเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนทีนี้เราก็ได้สับปะรดมาแล้วนะครับ1ต้นนะครับไม่ใช่1ต้น1ลูกนะโอเคแล้วก็เราดูในกระเป๋าเก็บของเราเลยแล้วกันนะครับกระเป๋าที่ได้จากการทำงาน โอเคในนี้มันไม่มีครับแสดงว่าอยู่ในอันอื่นนะน่าจะเป็นกระเป๋าผลไม้และสมุนไพรนี่ไงโอเคเราได้สับปะรดมา1ลูกนะครับซึ่งเราสามารถเก็บได้ทั้งหมด6ลูกนะในกระเป๋าของเรานะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปทำการเก็บมาเอ้ยไม่ใช่เก็บ <laughs> มั่วไปหมดแล้วนะครับพอดีได้ยินเสียงคนในเกมแล้วผมมั่วนะครับ <laughs> เป็นคนที่แบบฟังคนอื่นไปแล้วสติไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวครับกลับมาฟิล์มกลับมาโอเคก็คือเรามาซื้อเพื่อมาแบบไปปลูกใหม่นะครับก็เนี่ยมีซื้อเสียมนะครับ ซื้อเสียมแล้วก็ ซื้อเมล็ดพันธุ์นะครับโอเคเมล็ดพันธุ์เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็เอาไปปลูกเลยนะครับจริงๆเนี่ยต้องซื้อบัวรดน้ำด้วยนะแต่ผมซื้อไว้แล้วนะผมซื้อไว้แล้วรอบหนึ่งนะครับก็คือก่อนหน้านี้ปลูกไป เรียบร้อยครับทำการปลูกไปเลยโอเคนะครับแล้วก็รดบัวรดน้ำเลยนะครับฟึบใส่ไปเลยอย่างที่บอกว่าผมไปหยิบมาแล้วนะถ้าใครยังไม่ได้หยิบก็หยิบมานะครับเรียบร้อยง่ายๆนะครับทุกคนแค่นี้แล้วก็รอไปเลยครับประมาณ5นาทีนะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็ ต้นที่2นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคมาอีกต้นหนึ่งนะครับ <laughs> ปลูกไปเรื่อยๆครับอย่างที่บอกว่าผมจะเก็บประมาณ3ต้นนะโอเคมาต้นที่3บนรดน้ำไปแค่นี้ก็รอครับรอ5นาทีเรียบร้อยครับตอนนี้ก็เก็บเลยนะครับโอเคได้มาแล้วครบ3ลูกที่ผมมาทำวันนี้นะครับเอาล่ะ ก็คือเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปทำเป็น น้ำนะครับน้ำสับปะรดนะสมูทตี้นะเอาไปขายก่อนนะรออย่างที่บอกว่ามันทำวิธีขายนะมันขายได้2แบบก็คือขายเป็นลูกสับปะรดเฉยๆกับการไปทำไปแปรรูปนะไปเป็นน้ำแล้วก็เอาไปขายนะฮะก็เดี๋ยวมาดูว่า มันแตกต่างกันยังไงเนาะ ความคุ้มความอะไรอย่างงี้วิธีการไปทำเนี่ยน้ำสับปะรดเนี่ยเราก็ต้องไปที่ เปิด GPS มาเลยนะครับแล้วก็เลือกรายชื่อสถานที่นะครับให้เรามาที่สถานที่ต่างๆเนาะ เลือกไปแล้วเลื่อนมาด้านล่างสุดเลยนะครับท่านผู้ชมจะเห็นอันนี้ครับครัวกลางนะครับเราก็เลือกมา สถานที่นะครับของครัวกลางก็จะอยู่นี่เลยนะครับเมืองLV นะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ <laughs> ดูสภาพรถค่อนข้างจะหนักพอสมควรนะครับผม <laughs> โอเคมีอะไรเนี่ยเจ้าของครัวกลางไหนดูดิ คุณต้องการซื้อใบอนุญาตใช้ครัวกลางโอ้100,000เหรอเพราะว่างั้นเราน่าจะเข้าไม่ได้นะครับถ้าเราไม่ได้มีใบอนุญาตใช่ไหมเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าทำอาหารได้หรือเปล่าโอเคเข้ามาแล้ว ลองกด N คุณโอ้ไม่มีอนุญาตโอ้การที่เราจะมาทำได้เนี่ยเราต้องใช้ 100,000 บาทนะครับในการซื้อนะโอเคเพื่อคลิปนี้แล้วซื้อไปเลยนะครับโอเคจ่ายไปเรียบร้อยครับ100,000นะเป็นใบอนุญาตเข้ามาทำอาหารได้นะครับเราก็เดินมาเลยครับไหนเราลองมาทำดูนะ ทำอาหารนะครับโอเคไข่เจียวปลาป่องอะไรเนี่ยเต็มเลย <laughs> ไม่ใช่นะครับเราต้องมาที่เครื่องดื่มเพราะว่าเราได้น้ำสับปะรดนะ นี่เลยนะครับสมูทตี้สับปะรดนะครับทุกคนก็สูตรอาหารฟรีก็คือใช้2ลูกนะครับในการทำ1ครั้งนะเรามีอยู่3ลูกไงผมคำนวณมาแล้วนะ ใช้ไปเลยทำไปเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยเสียสับปะรดไป2นะครับเราก็ได้น้ำสมูทตี้มา1นะครับ สามารถดูได้ในกระเป๋าเลยอาหารเครื่องดื่มปะนี่ไงสมูทตี้สามารถนำมากินได้หรือเปล่าเนี่ยแต่ผมยังไม่ลองกินดีกว่าเอาไปขายดีกว่านะครับ โอเค นะครับ โอ้โหสภาพรถเดี๋ยวขอซ่อมรถก่อนนะ เรียบร้อยเอาละเราได้น้ำสมูทตี้มาแล้วใช่ไหมทุกคนทีนี้เราก็ GPS มาเลยนะครับ หลายชื่อสถานที่ครับแล้วให้เรานะครับไปที่นี่เลยนะครับสถานบันเทิงนะครับเลือกตรงนี้นะทุกคนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มาล่างสุดเลยนะครับคาเฟ่ริมผานะครับอันนี้คือจุดที่เราจะต้องไปขายนะครับก็คือว่ามันสามารถนำน้ำสมูทตี้เนี่ยไปขายได้ที่นี่เลยนะครับที่นี่เท่านั้นนะก็เลือกไปเลยนะครับผมเราก็ขี่รถมาค่อนข้างไกลนะครับมันนี่เลยนะครับ ข้ามเมืองกันเลยทีเดียวเชียว <laughs> โอเคเดี๋ยวดูว่าค่าตอบแทนเนี่ยมันจะได้มาแล้วคุ้มค่ากับการเดินทางหรือเปล่า นะครับโอเคทุกคนเราก็มาถึงกันแล้วนะครับอันนี้คือคาเฟ่ริมผานะครับ มาดูนะครับโอ้ตกแต่งแบบค่อนข้างสวยเลยนะครับทุกคนเอาละ เดี๋ยวเข้ามานะครับ มีสามารถมาซื้อของได้ตรงนี้ด้วยนะครับแต่ว่าจุดขายเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ กดปุ่ม N เลยนะ ฟึบเรียบร้อยนะครับนี่ไงสมูทตี้สับปะรดนะครับราคา 1,250 บาทเลยนะฮะโอเคขายไปเลยนะครับจำนวนที่จะขาย1ชิ้นเรียบร้อยนะครับก็คือสับปะรด2ลูกนะครับนี่เลยนะครับไปทำมาเป็นน้ำสมูทตี้เนี่ยได้ราคา1,000 กว่าบาทเลยเนาะ แต่ว่าเราก็ต้องเสียค่าไอ้บัตรนะครับไอ้อะไรสักอย่างที่แบบว่าบัตรอนุญาตอ่ะให้เราแบบเข้าไปทำอาหารได้เนาะอันนี้ถ้าใครยังไม่มีงบก็นะขายเป็นลูกไปก่อนแล้วกันนะแต่ว่าไอ้แบบเป็นลูกอะผมยังไม่ลองไปขายเลยวิธีการไปขายเนี่ยผมได้ถาม คนที่เขาทำงานอยู่ด้วยเมื่อกี้นะแต่ไม่ได้อัดไว้นะถามเขาเขาบอกว่ามีขายอยู่ที่ตลาดนะครับซึ่งตลาดเนี่ยให้เราเลือกมาที่สถานที่ต่างๆนะครับแล้วเลื่อนมานะตลาดที่ขายได้เนี่ยก็คือตลาด LS นะครับโอเค เลือกไปเลย LS นะครับกองเมืองด้านขวานี่เลยนะครับตรงนี้นะประมาณกลางๆเมืองนะครับเดี๋ยวเราก็ขี่รถไปเลยแล้วกันเนาะทุกคนเฮ้ยทุกคนผมเพิ่งสังเกตว่ะผมไปกดเลือกผิดแล้วเมื่อกี้ <laughs> ผมเลือกเป็นอู่นะเห็นปะ มันต้องเป็น เดี๋ยวนะมันต้องเป็นตลาด LS สิผมกดผิดขออภัยทุกคนนี่ตลาด LS อันนี้นะครับ โอเคเห็นอะไร LS LS ผมกดไว้ก่อน มาถึงแล้วนะครับโอเคจอดรถก่อนเลยนะครับหาเลยครับตรงไหนที่สามารถขายสับปะรดได้อ๋อขายผลผลิตอันนี้เหรออ๋อนี่ไงนะครับสับปะรดอยู่นี่นะ ผลผลิตอันนี้เลยนะครับที่ป้าแก่ๆคนเนี้ยกดขายไปเลยนะครับอ๋อลูกละ500 บาทนะครับผมก็เหลือหนึ่งลูกนะเพราะผมทำมา3ลูก2ลูกเนี่ยผมจะทำเป็นน้ำสมูทตี้ไปแล้วก็เหลือ1ลูกนะ500 บาทโอเคนะครับทุกคนก็ สรุปเลยนะครับคลิปนี้เจ้าสับปะรดนะสามารถมาขายเป็นลูกอะปกติเนี่ยก็คือขายอยู่ได้ลูกละ500นะครับ ถ้า2ลูกเนี่ยก็1,000ใช่ไหมแต่ถ้าเราเอา2ลูกเนี่ยไปทำเป็นสมูทตี้เนี่ยมันก็จะได้เพิ่มอีก250ก็คือ 1,250 นะฮะคือถ้าถามว่าคุ้มกว่าไหมอะมันก็คุ้มกว่าอยู่แล้วนะในเรื่องราคาเนี่ยมันมากกว่า นิดนึงนะมากกว่านิดนึงแต่ว่าเนื่องด้วยเราต้องขับรถไปมาไงทำที่ในครัวกลางอีกแล้วเราต้อง ขับไปขายนะมันค่อนข้างจะไกลเลยอ่ะมันโหคือข้ามเมืองอ่ะนะครับประมาณ 4-5 โลอ่ะจะเอามาขายเป็นลูกแบบนี้เนี่ยคือมันก็จำกัดนะครับทุกคนมันจำกัดในกระเป๋าเนี่ยเก็บได้แค่6ลูกนะ6ลูกถ้าเรามาทำเป็นน้ำสมูทตี้เนี่ย3แก้วนะครับได้3แก้ว หรือว่าถ้าใครที่เอามาขายใน6ลูกก็ได้ 3,000 ละนะครับ ก็นะลองพิจารณาแล้วก็ลองทำกันดูนะครับสำหรับอาชีพนี้ก็ถือว่าขอจบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ก็หมดเวลาของผมแล้วนะวันนี้ก็เสียไปเยอะอยู่นะแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าหากว่าใครที่จะทำเป็นน้ำสมูทตี้เนี่ยเราต้องไปซื้อไอ้ใบอะไรนะใบอนุญาตอะใบอนุญาตที่สามารถเข้าไปในการทำในครัวกลางได้นะครับซึ่งใช้เงินค่อนข้างสูงนะ100,000เลยแต่ว่าคือจากที่ดูอ่ะมันสามารถทำอย่างอื่นได้ด้วยนะครับทำอาหารทำอะไรเงี้ยเราสามารถไปฟาร์มอย่างอื่นแล้วก็ไปทำอาหารมาขายนอกรอบได้นะไปขายกับคนนะขายกับอะไรอย่างงี้ได้นะโพสต์ขายโพสต์อะไรเงี้ยอาจจะได้ราคาดีกว่านี้นะมันก็เหมือนเป็นการต่อยอดนะแต่ว่าต้องใช้ทุนอ่ะไปประมาณ100,000เลยนะอันนี้ก็ลองคิดวิเคราะห์กันดูนะครับวิเคราะห์แยกแยะดูนะทุกคนนะแต่คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้แล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูกันจนจบนะและใครอยากจะเล่นเซิร์ฟมอร์แกนก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นกันได้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ Fzx Gamer ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับทุกคนขอบคุณทุกคนนะครับ ที่กดไลค์นะใครไม่กดไลค์ก็ฝากนะฝากจิ้มนิดนึงนะครับ <laughs> โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับไปเจอกันใหม่ครับผม